สวัสดีค่ะทุกคนมาทำส้มตำค่ะ อันนี้กระเทียมกับพริกค่ะทุกคนที่โขลกไว้แล้วนะ ใส่น้ำตาลปี๊บกับผงนัวลงไปค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ บีบมะนาวลงไปค่ะ ใส่มะเขือเทศกับมะเขือเปราะลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะทุกคนช้อนหนึ่ง ใส่น้ำปลาค่ะ สักครึ่งช้อน ตำให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่เส้นมะละกอลงไปค่ะ ตำให้เข้ากันเลย นี่ค่ะทุกคน แซ่บๆเลยค่ะ ชิมรสชาติค่ะ แซ่บละค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ส้มตำค่ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน